ดิวและเซบาสเตียน ลีฉลองวาเลนไทน์สุดหรูใครเห็นก็ต้องอิจฉาจ้า ได้ฉายาเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล และไม่มีใครมาโค่นตำแหน่งเธอได้จริงๆแล้วค่ะสำหรับนักแสดงสาวดิวอริสราทองบริสุทธิ์ที่เธอชอบเที่ยวทะเลเป็นชีวิตจิตใจ ถึงแม้ว่าเธอจะมีทริปไปเที่ยวที่ไหนแฟชั่นของเธอก็ชนะใจสาวๆทุกทริปเลยละจ้า หลังจากที่เธอเปิดตัวคบหากับไฮโซหนุ่มเซบาสเตียนลี แล้วเราเองก็จะได้เห็นความน่ารักโมเมนต์แบบสวีทสวีทของทั้งคู่ออกมาในทุกเทศกาลเลยล่ะค่ะ ล่าสุดนี้สาวดิวและเซบาสเตียนลีก็ออกมาโพสต์ภาพเป็นการดินเนอร์สุดหรูและโรแมนติก เนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์ก็มีดอกไม้ที่ตัดแต่งเป็นตัวอักษรชื่อเขาทั้งสองคน พร้อมมีหัวใจตรงกลาง ที่ใครเห็นเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าน่าอิจฉามากๆเลยล่ะค่ะ พร้อมกับติด #Everyday is Valentine Day ในขณะที่เซบาสเตียนลีเองก็ใช้ #One and One Only นั่นเองค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าน่าอิจฉาเป็นที่สุดเลยค่ะ ยังไงทางทีมงานก็ต้องขออวยพรในวันวาเลนไทน์นี้ขอให้มีความสุขมากๆกับชีวิตคู่ค่ะ